สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ถึงคิวน้ำซอสที่จะเอาไปตุ๋นกระดูกหมูนะครับ หรือว่าทำไก่ย่างเป็นน้ำซอสเดียวกันนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็ใช้สับปะรดนะครับ เอาสับปะรดมาสูตรของลุงใหญ่ไปหน่อยนะครับ สูตรของลุงมันจะเป็นหนึ่งถังซอยซอสนะครับ ปั่นไปแล้วครับผมก็สับปะรดตามที่ลุงขึ้นมาให้เลยนะครับ สี่กระป๋องใหญ่นะครับ ใช้สับปะรดสี่กระป๋องใหญ่ เวลาเราซื้อสับปะรดก็พยายามหาที่มันสุกๆงอมๆหน่อยนะครับ มันจะได้หวาน มันจะได้ไม่เปรี้ยวนะครับ สำหรับลุงก็ถ้าเกิดไปซื้อมาสักลังหนึ่งเนี่ย แล้วมันมันโอเค มันหวาน มันงอมดี ลุงก็จะซื้อมาเลย ยี่สิบลัง หรือว่าสิบลังก็ได้นะครับ เพราะว่าสับปะรดแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มีทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน พอเจอหน้าหวานๆเราก็ซื้อมาให้เยอะๆนะครับ สำหรับคนที่ทำร้านอาหารนะครับ ก็ปั่นสับปะรดให้ละเอียดนะครับ ลุงปั่นประมาณหนึ่งนาทีนะครับ กระบอกหนึ่งประมาณหนึ่งนาที ให้มันละเอียดนะครับ ถ้ามันไม่ละเอียดจะทำให้มีกากนะครับ มันจะมีกากนะครับ เวลาเอาไปราดกระดูกหมูหรือว่าไก่ย่างเนี่ย มันจะดูไม่สวยนะครับ เอ่อ น้ำซอสของลุงนี่มันจะทำได้ทั้งกระดูกหมูนะครับ ซี่โครงหมูนั่นแหละนะครับ ซี่โครงหมูย่างนะครับ แล้วก็ไก่ย่างลุงใช้น้ำซอสเดียวกันนะครับ เวลาเราเอ่อจะเอาออกออเดอร์เนี่ย เราจะใช้น้ำซอสเนี่ยราดนะครับ ราดแล้วเข้าไมโครเวฟให้มันฉ่ำนะครับ ไม่เหมือนไก่ย่างบ้านเรานะครับ ไก่ย่างที่เมืองไทยที่กินกับส้มตำมันคนละสูตรนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ อันนี้ขายให้คนต่างชาติครับ ร้านลุงเอ่อชื่อมันบอกว่าไทยเอ่อบาร์บีคิวอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีเอ่ออาหารประเภทย่างๆปิ้งๆเนี่ยครับ เยอะหน่อยนะครับผม ซอสนี้ก็ขายมานานแล้วครับ ทุกคนก็ลองลองเอาไปทำไปใช้กันดูนะครับผม ตอนนี้ลุงใกล้จะเกษียณแล้วก็อยากจะปล่อยสูตรที่เราทำมานานๆนะครับ ให้เด็กๆรุ่นหลังได้เอาไปใช้กันนะครับ ปั่นเสร็จแล้วจะได้ค่อนๆถังครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผสมเสร็จแล้วก็จะเต็มถังพอดีนะครับ เราก็เริ่มปรุงกันเลยนะครับ เริ่มจากซอสมะเขือเทศก่อนเลย จะมีซอสมะเขือเทศ มีซอสบาร์บีคิวหรือว่าบาร์บีคิวซอส แล้วก็ซอยซอส มีเกลือ มีน้ำตาลเท่านั้นนะครับ ส่วนผสมของเราจะมีเท่านั้น เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะ ร้านอาหารหรือว่าใครเพิ่งจะเปิดร้าน สูตรนี้ขายมานานแล้วครับ ขายดีนะครับ มันจะออกหวานๆเค็มๆ อร่อยครับ หอมดี ทำได้ทั้งซี่โครงหมู แล้วก็ไก่ย่างนะครับ ของลุงจะไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ สูตรง่ายๆ สไตล์ขายเมืองนอกนะครับ อันนี้เป็น บาร์บีคิวซอสนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นบาร์บีคิวซอส เติมเท่ากับ ซอสมะเขือเทศนะครับ ปริมาณเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วมันทุกอย่างผสมกันแล้วจะได้หนึ่งถังพอดี ถ้าเกินถังแสดงว่าผิดนะครับ สูตรนี้ขายมานานแล้วครับ ผมอยากจะให้ เด็กๆรุ่นหลังเอาไปทำกันบ้างนะ ต่อไปก็เป็นซอยซอสนะครับ พอดีตั้งกล้องไว้มองไม่เห็นนะครับ ถังซอยซอสอยู่ข้างบน เดี๋ยวจะขึ้น หน้าตาให้ดูนะครับ ซอยซอส ถังมันเป็นยังไง ซอยซอสก็คือ คิคแมนนะครับ เนี่ยตามในถังในในรูปไปเลยนะครับ สูตรนี้ลุงไม่เคยให้ใครมาก่อนนะครับ ขอก็ไม่ให้ ซื้อก็ไม่ขาย ตอนนี้ก็ใกล้จะเกษียณแล้วครับ ลุงก็เลย อยากจะให้ทุกคนเอาไปทำกันบ้างนะ เด็กรุ่นหลัง ใครที่เปิดร้านอาหารเอาไปทำกันได้เลย ถ้าตั้งชื่อร้านเป็นซอส เอ่อ เป็นบาร์บีคิว แล้วก็ต้องมีซอสนี้นะครับ น้ำตาลก็ใส่ไปเลย สองกิโลครึ่งนะ ก็ปรุงดูแล้วเสร็จแล้วเราก็ลองชิมดูนะครับ ว่าเราชอบแบบไหน ของลุงนี่มันจะออกหวานๆนะครับ เค็มๆหน่อยนะครับ มันจะหอมซอสมะเขือเทศ หรือว่าบาร์บีคิวซอสนะครับ น้ำตาลก็ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลุงก็จะใส่ไว้ใต้ลิงก์อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนผสมทั้งทุกอย่างนะครับ แล้วก็เกลือ หนึ่งถ้วย ลุงชั่งได้สามขีดนะครับ ถ้วยนี้เกลือ เกลือนะครับ เกลือมันหนักนะครับ เกลือถ้วยเดียวพอนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตบท้ายด้วย ซีอิ๊วหวานข้นนะครับ จะเต็มพอดีนะครับ สั่งถังห้าแกลลอนเนี่ย ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเต็มพอดีเลยนะครับ ถ้าใครทำไม่เต็มหรือว่า ขาดแสดงว่า อาจจะผิดสูตรนะครับ เวลาปั่นสับปะรดเอาน้ำเชื่อมใส่ไปให้หมดเลยนะครับ น้ำสับปะรดบางทีมันก็หวาน บางทีมันก็เปรี้ยวๆนะครับ ปนกันไปนะครับนี่ ของลุงใช้ตาแมงปอนะครับ ซีอิ๊วข้นหวานตาแมงปอนะครับ ใส่เพื่อแต่งสีให้ดูแบบ ไม่แดงมากเกินไปนะครับ จะออกประมาณนี้นะครับ สีมันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ลุงจะทำแค่น้ำซอสก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำเสร็จเนี่ยมันยาวมากนะครับ ต้องทำเป็นหลายๆตอนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าลุงจะมาทำให้ดูว่า ตุ๋นยังไงครับ ออกออเดอร์ยังไง แล้วก็ย่างยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายกำลังใจ ที่ให้จดจำ ขอฝากกดไลค์เป็นแรงใจและกดติดตาม